นี่ก็มาชม Green Cos อิตาลี Green Oak สลัดแก้วกันทุกจ้า นี่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ นี่ Green Cos เป็นอะไรที่กรุบกรอบอร่อย นี่หวานมาก Green Cos สลัดแก้วก็ <coughs> มี texture ที่กรุบกรอบเหมือนกันแต่ออกนุ่มกว่า อันนี้จะแข็งกรุบกรอบ อันนี้สลัดไอ้ Green Oak ก็นุ่ม นุ่มละมุนลิ้นหวาน แก้ว เฮานี้มีหลายอย่างมากเลย นี่พาชมสลัดแก้วสวยๆ ชมอะไรก่อนดีนี่อ่ะ เดี๋ยวไปสลัดแก้วก่อนเนาะนี่ แถวนี้จะเป็นสลัดแก้ว สวยๆกำลังเริ่มห่อ เริ่มห่ออย่างนี้ต้องระวัง ไม่ได้ค่อยได้นอน ต้องคอยดูหนอน นี่รอยแหว่งๆ อันนี้น่าจะหัก โอ้ใบเขาใหญ่เขาหักนี่เขาหนัก ฉีดน้ำเมื่อคืนฉีดแรงไปหน่อยนี่ มีน้ำหนักที่หัก นึกว่ารอย นึกว่ารอยไอ้หนอนไม่ใช่ นี่กำลังเริ่มห่อหัว กรอบมากเลย สลัดแก้วใบใหญ่ พันนี้ใบใหญ่มาก ไม่รู้จะห่อหัวดีไหม บ้าใบมากเลย อันนี้ก็ Green Cos มาปนี้ ดูดูสี่กล่องนี้ทำไมไม่สวย นี่กำลังเริ่มจะสวย หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยทำไมไม่สวย นี่ เราลืมปุ๋ยวี ใส่แต่ปุ๋ยเอ แต่รากเขาสวยอยู่นะ นี่ รากสวยมากเลย นี่ การลืมปุ๋ย การใส่ไม่ครบเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ขอบใบก็จะเริ่มไหม้ เขาก็ไม่ตายหรอกนะ แต่เขาไม่โต เหลือง นี่เราใส่เหลือง เอ้ยกำลังเริ่มจะเขียว นี่เห็นไหม อันนี้ปกตินะ นี่ อันนี้รุ่นเดียวกันนี่ อันนี้คือรุ่นเดียวกันนี่ Green Oak รุ่นเดียวกันนี่ แต่นี่ลืมใส่ปุ๋ยบี สี่กล่องนี่ลืม โอ้ย ไม่น่าเลย นี่ อันนี้สวย นี่ สวยสวย มีทั้งอิตาลีกับสลัดแก้วปนกัน ในช่วงนี้ต้องคอยดูน้ำนะทุกคนนี่ น้ำแห้ง แล้วก็อย่าให้เต็มมาก สลัดแก้วสวยมากเลย อ๋อ อันนี้อิตาลี โอ๊ย ไปวนมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นสลัดเอ Green Cos นี่ Green Cos ก็ขายดีนะ Green Cos หวานกำลังสวยๆเลยค่ะทุกคน Green Cos สวยๆเลย ช่วงนี้ ผีเสื้อกลางคืนจะชอบมาไข่ไว้ใต้ใบ เขาจะทำรังไว้เหลืองๆ จะมีรังสีเหลืองๆเหลืองซ่อนอยู่แล้วเขาก็ กระจายตัว แตกออกจากไข่แล้วก็จะเป็นหนอนตัวเล็กๆก่อน เราต้องคอยระวัง ขอบนี้ก็จะเป็น green oak green oak green oak สวยๆ ช่วงนี้ก็ดูน้ำเราเติมไปแล้วนี่ น้ำเปล่า เวลาเอาลงมองรากข้างๆ รากเยอะมาก <coughs> มีปน ปน มีต้นหอมด้วย นี่ <laughs> ทดลอง ต้นหอมแบ่งที่เพาะจากเมล็ดก็สวยดีอยู่นะ ใช้เวลานาน ส่วนพวกนี้ก็เป็น Green oak red oak ผสมปนเปกันเลย มี ปนกันนี่ ต้องจัดให้สวยๆก็จะสวยนะ แถวนี้เห็นไหม แถวนี้จัดให้ green oak อยู่ตรงกลาง red oak อยู่ข้างๆ น่าจะสวยดี อันนี้ก็จะมีปนๆกัน ปนๆกันบ้างหลังๆมีเป็นแถว อันนี้น้องใหม่น้องเล็กน้องเล็กกำลังเริ่มโผล่หัวออกจากหลุม มีหลาย <coughs> มีมีหลายเอ รุ่น ได้เก็บผักทุกวัน แถวนี้ก็จะมีน้องฟินเล่ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ด้วย อนุบาลฟินเล่ ฟินเล่ใช้เวลานาน กว่าจะโต ต้องคอยดูฟองน้ำแห้งอีก ฟองน้ำแห้งแน่ๆเลย <coughs> ต้องคอยดูน้ำเห็นไหมนี่ แห้ง ตายแล้วนี่ แห้ง โอ้ ตายสองหลุม อันนี้ก็ตายแน่เลยนี่ นี่ ถ้าแห้งเป็นแบบนี้นี่ ฟองน้ำแห้ง ไม่ได้ดู จุ่มน้ำไม่ถึง น้ำแห้ง <coughs> แห้งสองหลุมเลย เหี่ยวเลยนี่แล้วต้องคอยดูน้ำ เขาแห้งหมด ตายเลยสองหลุม อันนี้ก็คือไอ้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายอันนี้คือ อันนี้ฟิลเล่นี่เห็นไหมต้องคอยดูน้ำ ต้องคอยดูน้ำ จ้ะ วันนี้จะเก็บผัก ไปแล้ว